บอลหญิงนะครับของศรีสัตตบงกตนะครับ ขอให้ท่านไปที่สนามได้แล้วนะครับ ตอนนี้กรรมการรอท่านอยู่นะครับ
เฮ้ยก้าวเฮ้ยอะไร
เบื่อ ไม่มี
ดูลงดิ
<laughs>
สกอร์ตอนนี้ สกอร์ตอนนี้ก็สามสิบหกต่อสี่สิบแปดนะครับ ก็ห่างกันไม่มากนะครับสิบ เบอร์หกสิบเอ็ดตัดสินใจชูดสามแต้มไม่ลงนะครับตอนนี้เบอร์สามสิบสามของศรีสัตตบงกตได้ลูกแล้วก็ใช้อาศัยความพริ้วของเขากลับมาอย่างรวดเร็วส่งไปที่เบอร์หนึ่ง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 ไม่ได้หลุดมือแล้วก็ส่งมาที่เบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่ว่าไงครับเบอร์สิบสี่แล้วก็ตัดสินใจยังไม่ชูด แล้วก็ส่งมาที่เบอร์หนึ่งอัดไปอีกทียังไม่ลงนะครับอ่าส่งมาที่ศรีนิรบลศรีนิรบลส่งมาให้เพื่อนแล้วเพื่อนก็โยนไปที่เบอร์หกสิบเอ็ดเบอร์หกสิบเอ็ดส่งไปที่เบอร์สิบสองแล้วก็ชูดเป็นแต้มทันทีครับโอ
เขาว่าคัน้เราดังแต่เขาเราดังอะไรด้วยนะ skill แบบท้าเราได้เบิดเลย ไทยไทยไก่โพดบ่เห็น บ่หมายความว่ามันไกลโพดบ่เห็น อันนี้ลูกลูกแปะ
กลับมาที่การแข่งขันบาสเกตบอลนะครับตอนนี้ศรีนิรบล เบอร์สิบสอง ชุด ยังไม่ลงนะครับตอนนี้เบอร์สิบสองจะกลับไปซ้ำอีกทีแล้วก็ลงทันทีครับสองแต้มอีกแล้วครับท่าน เบอร์สิบสี่ของศรีสัตตบงกตส่งไปที่เบอร์สามสิบสามแล้วก็อ้าวตอนนี้ลูกไปอยู่ที่เบอร์อ๋อไม่ใช่เบอร์นะ ศรีนิรบลนะครับ นิรบลเบอร์หกสิบเอ็ดแล้วก็เข้าไปชุดเป็นแต้มทันทีครับสองแต้มนะครับ เบอร์หนึ่งของศรีสัตตบงกตส่งไปที่เบอร์ยี่สิบสามเบอร์ยี่สิบสามแล้วก็โยนไปที่เบอร์สิบสี่แล้วก็ตัดสินใจชูดเป็นแต้มอีกแล้วครับท่านสองแต้มนะครับ ศรีนิรบล
เอาไปเปลี่ยนเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
เบอร์สิบเอ็ด ส่งไปให้เพื่อน
ขอเสือหน่อย บัวขอเสือหน่อย ขอเสือหน่อยสิลง ขอเสือหน่อยสิลง
ผมเสียส
ศรีนิรบล ตัดสินใจโยนไปที่เบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้าส่งไปแล้วก็ยังไม่ลงนะครับอ้าวเบอร์สิบหกของศรีสัตตบงกตได้ลูกแล้วส่งไปที่เบอร์ยี่สิบสามกลับมาแล้วก็ว่าไงครับโยนไปที่เบอร์หนึ่งแล้วเบอร์หนึ่งตัดสินใจชูดเป็นแต้มอีกแล้วครับท่านโอ้โห ศรีนิรบลตอนนี้ ว่ายังไงมองหาเพื่อนแล้วโยนมาให้เพื่อนเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้าตัดสินใจชูดแล้วก็ไหลออกนะครับอ้าวแล้วก็อัดอีกทีเบอร์สิบสองซ้ำอีกทีเป็นแต้มอีกแล้วครับท่าน ลงอีกแล้วครับท่านโอ้โห มองตามไม่ทันเลยนะครับ ซึ่งไม่สามารถรีเพย์ภาพช้าได้เลยนะครับ ยิงบ่อยมากนะครับ อ่า เป็นแต้มให้ศรีสัตตบงกตอีกครั้งนะครับสำหรับเบอร์สิบสี่นะครับ เบอร์สิบห้าศรีนิรบลได้ลูกยิงในเขตสามแต้มแล้วก็ลงทันทีครับสามแต้มนะครับโอ้โห ศรีนิรบลนะครับ มีแต่ร่างล่ำบึกเลยนะครับ เมื่อเปรียบเทียบความสูงกับศรีสัตตบงกตเนี่ย <laughs> เบอร์สิบสองของศรีนิรบลโยนไปให้เพื่อนแล้วก็ยังไม่ลงจะซ้ำอีกหรือไม่ลูกออกหลังไปนะครับ สามแต้ม หมดเวลาการแข่งขันนะครับสำหรับบาสเกตบอลชายระหว่าง